สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด บุรุษพยาบาลโรงพยาบาลกลางติดโควิด -19 เมื่อวันที่ 8 มกราคม 2564 ร้อยตำรวจเอกพงศกรขวัญเมืองโฆษกกรุงเทพมหานครได้โพสต์เฟซบุ๊กสรุปยอดผู้ติดโควิด -19 ในกรุงเทพมหานครตั้งแต่วันที่ 20 ธันวาคม 2563 ถึง 7 มกราคม 2564 รวม 327 คนจากการสอบสวนพบเป็นคนต่างจังหวัดที่เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลในพื้นที่กรุงเทพมหานคร 70 คนและเป็นคนที่อยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร 257 คนโดยการติดในประเทศส่วนใหญ่มีประวัติเชื่อมโยงกับจังหวัดสมุทรสาครจังหวัดระยองการไปสถานบันเทิงกลุ่มอาชีพเสี่ยงสัมผัสผู้ติดยืนยันก่อนหน้านี้และการตรวจเชิงรุกในตลาดทั้งนี้กทม.ได้เปิดเผยไทม์ไลน์ของผู้ติดไปแล้ว229 คนวันที่ 20 ธันวาคม 2563 ถึง 4 มกราคม 2564 และวันนี้กทม.ได้สอบสวนผู้ติดกรุงเทพมหานครเสร็จเรียบร้อยเพิ่มอีก 24 คนโดยเฉพาะผู้ติดรายที่ 230 เป็นชายไทยอาชีพพยาบาลโรงพยาบาลกลางแผนกห้องฉุกเฉินพบประวัติสัมผัสผู้ติดยืนยันก่อนหน้านี้โดยทำหัตถการผู้ติดโควิด -19 แต่ผู้ติดก่อนหน้านี้ไม่แจ้งประวัติเสี่ยงภายหลังตรวจพบเป็นผู้ติดโควิด -19 อย่างไรก็ตามขอให้ผู้ที่มีประวัติเดินทางไปในพื้นที่กลุ่มเสี่ยงควรแจ้งเจ้าหน้าที่ก่อนทำการรักษาเพื่อป้องกันการแพร่กระจายของโควิด -19 ครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณครับ